นั่งกินไปด้วยดูเชฟทำไปด้วย
แบบนี้ก็เจริญอาหารไม่ไหวสิ
ร้านอาหารไทยจีนฟิวชั่นแบบ Open Kitchen feel Chef's Table
ฟิ โดยเชฟมากประสบการณ์ระดับมิชลินสตาร์ที่ลอนดอน
ชื่อร้านกลิ่นควันซอยจุฬาสาม
อยู่ แต่ละเมนูน่ากินมาก เดี๋ยวมายจะเริ่มจากเมนูที่ชอบที่สุดนี่เลย เส้นใหญ่ไข่สดอบหม้อดิน
น้ำพริกเผานรกเขาก็จะเสิร์ฟให้เราแบบนี้เลยนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วคลุกๆ คือมันหอมมากทุกคนหอมแบบอบหม้อดินจานนี้ใหม่ให้เลย
น่ะ
number one
ต่อไปก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อย่างลมควันไม้ลำไย
โปะไข่แบบนี้น่าทานมากสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ บอกเลยอร่อยมาก
อีกเมนูที่พลาดไม่ได้
หมี่มันปูกุ้งเซี่ยงไฮ้นี่เขาเอาซอสมันปูมาราดต่อหน้าเราอย่างนี้เลย
นี่
คือมันน่ากินหอมมาก
เป็นอีกหนึ่งในเมนูที่ต้องลองนะคะทุกคน
มีมันปูแล้วก็ต้องมีมันกุ้ง
ซุปมันกุ้งหมั่นโถทานคู่กันกับหมั่นโถคือมันอร่อยมากจริงทุกคน
กรอบ
ตามมาด้วยหมูแดงฮ่องกงลมควันพริกเผานรก
เนื้อหมูแดงเขาหนาแล้วก็ฉ่ำมากทุกคนต้องลองไม่หมดยังมีไก่ทอดซอสอัสสัม
ยัง ใครที่ชอบไก่กรอบๆจัดเลย
เมนูต่อไปคือไก่เปรี้ยวหวานหนาวมาก
ซึ่งหนาวจริงทุกคนข้างล่างนั้นน้ำแข็งนะคะ
แวะมาเมนูของทอดกุ้งหัวฟู
จิ้มน้ำจิ้มทานแล้วกรอบอร่อยเพลิน
และยังมีขนมปังหน้ากุ้งกับแกงคั่วปูบอน ขนมปังหน้ากุ้งกรอบอร่อยมาก ของทอดที่นี่เขาอร่อยจริง
แกงคั่วปูบอนก็คือไส้แน่นทะลัก
และไหนจะมีเป็ดย่างรมควันหนังกรอบ หมูกรอบสูตรฮ่องกง เนื้อออสย่างรมควันวาซาบิดอง
น้ำลำไยและเสาวรสลิ้นจี่โซดา
ลำไยคือมาเป็นเนื้ออย่างนี้เลย
ตบท้ายด้วยเมนูพุดดิ้งสาคูมะม่วงส้มโอ
หอมมันไม่หวานมากคือดีมาก
เมนูนี้ถ้าไม่เกรงใจจะสั่งเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วคืออร่อยจริง
ใครผ่านมาแถวซอยจุฬาสามอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ กลิ่นควัน